ดอกหญ้ากลุ่มหญ้าซอยเซียหญ้าพาสพาลัมหญ้าเบอร์มิดาแตกต่างกันอย่างไรคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูความแตกต่างของดอกหญ้าทั้งสามกลุ่มนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Sarawut turf care นะครับ เพื่อนๆครับช่วงที่ผ่านมาก็มีเพื่อนๆหลายท่าน เข้ามาสอบถามผมเกี่ยวกับข้อมูลของหญ้าอยู่เยอะมากพอสมควรนะครับ ซึ่งหญ้าในเมืองไทยก็จะมีอยู่สามกลุ่มหลักๆด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นหญ้าซอยเซียก็ได้แก่พวกหญ้าญี่ปุ่นหญ้านวลน้อยนะครับ กลุ่มที่สองก็จะเป็นหญ้าพาสพาลัมนะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหญ้ากลุ่มเบอร์มิดานะครับซึ่งหญ้าทั้งสามกลุ่มนี้ก็จะเป็นหญ้าที่ชอบแดดตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ขนาดของใบก็จะมีความใกล้เคียงกันมากเลยนะครับจะแตกต่างจากหญ้ามาเลเซียซึ่งมีขนาดของใบที่ใหญ่มากเราก็สามารถจำแนกหญ้ามาเลเซียออกได้ง่ายนะครับ หญ้าทั้งสามกลุ่มนี้ถ้าหากเพื่อนๆไม่คุ้นเคยไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะจำแนกยากอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะหญ้าที่มีการตัดสั้นอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าหากว่าปล่อยหญ้าไว้ยาวจนหญ้าออกดอกเราก็จะสามารถจำแนกหญ้าทั้งสามกลุ่มนี้ได้ง่ายนะครับ ซึ่งหญ้าทั้งสามกลุ่มนี้ก็จะมีช่อดอกที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูช่อดอกของหญ้าทั้งสามกลุ่มนี้นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ หญ้ากลุ่มแรก ตัวนี้ก็จะเป็นหญ้าซอยเซียนะครับ ตัวนี้จะเป็นหญ้านวลน้อย จุดนี้ก็จะเป็นหญ้าที่ตัดสั้นนะครับแล้วก็จะไม่เห็น ดอกของหญ้านะครับ แต่พอเรามาเดินดูใกล้ๆหญ้ายาวจุดนี้เราก็จะเริ่มเห็นดอกของหญ้านวลน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่อดอกของหญ้าพวกนวลน้อยหญ้าญี่ปุ่นนะครับ ฟอร์มของดอกก็จะออกแหลมๆนะครับความสูงของดอกก็ประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับไม่สูงมากนะครับเพื่อนๆ ดอกหญ้าที่เราเห็นก็จะเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะครับ มีเกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะครับ พอหญ้าแก่เต็มที่นะครับมันก็จะเริ่มออกเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เป็นสีดำอย่างช่อดอกตัวนี้นะครับ พอหญ้าผสมพันธุ์กันเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเริ่มเป็นเมล็ดกระจายพันธุ์ไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อนๆ เมล็ดของหญ้าพวกน้อยๆพวกหญ้าญี่ปุ่นมันจะไม่เป็นหมันนะครับเพื่อนๆถ้าหากมีระยะพักตัวมีความชื้นที่เหมาะสมมันก็สามารถงอกกระจายพันธุ์ขึ้นมาได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นหญ้าพาสพาลัมนะครับเพื่อนๆหญ้าพาสพาลัมถ้าปล่อยไว้ยาว ไม่มีการตัดก็ออกดอกได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะช่วงที่เราหว่านปุ๋ยกระตุ้นพวกปุ๋ยฟอสฟอรัสนะครับถ้าหากมีปริมาณมากเกินไปก็อาจจะทำให้หญ้าออกดอกได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ดอกของหญ้าพาสพาลัมนะครับ หญ้าพาสพาลัมก็จะมีช่อดอกที่แตกต่างจากหญ้าพวกนวลน้อยอย่างชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆคือในหนึ่งก้านดอกนี่นะครับก็จะมีช่อดอกแตกออกไปสองข้างนะครับ ช่อดอกก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าหญ้านวลน้อยนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเมล็ดก็น่าจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมือผมนี่ก็จะเป็น ขนาดเมล็ดของหญ้าพวกพาสพาลัมนะครับ เมล็ดก็ค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่มากนะครับตัวนี้เป็นเมล็ดที่ผมอลองเก็บมาจากในสนามนะครับ หญ้าพาสพาลัมก็เป็นหญ้าที่มีดอกสมบูรณ์เพศในดอกเดียวกันนะครับสามารถผสมพันธุ์จนได้เมล็ดแล้วก็กระจายพันธุ์ได้นะครับ แต่ว่าในกระบวนการงอกก็อย่างที่บอกนะครับก็ต้องมีระยะพักตัวที่เหมาะสมมีความชื้นที่เหมาะสมถึงจะงอกได้นะครับเพื่อนๆ ต่อมาหญ้ากลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นหญ้าพวกเบอร์มิดาหรือว่าพวกกลุ่มหญ้าแพรกนะครับหญ้าเบอร์มิดาในบ้านเราก็จะมีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับเพื่อนๆแต่ที่นิยมใช้ในบ้านเราก็จะเป็นพวกหญ้า เบอร์มิดาทิปเวสี่หนึ่งเก้าซึ่งขนาดของใบก็ค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่นะครับ หญ้าจุดนี้ก็จะเป็นหญ้าเบอร์มิดาที่ปนมากับหญ้าพาสพาลัมนะครับเพื่อนๆ ทีนี้มาดูช่อดอกของหญ้าเบอร์มิดากันนะครับเพื่อนๆมันก็จะแตกต่างจากช่อดอกของหญ้าพวกนวลน้อยกับพาสพาลัมอยู่ชัดเจนเหมือนกันนะครับเราก็จะเห็นในหนึ่งก้านดอกนะครับช่อดอกก็จะมีอยู่ สามถึงสี่ ช่อดอกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ดอกสามแฉกนะครับ ที่เห็นตัวนี้ก็จะเป็นดอกสี่แฉกนะครับเพื่อนๆ หญ้าเบอร์มิดาส่วนมากก็ไม่เป็นหมันเหมือนกันนะครับสามารถขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆแต่ส่วนมากที่ผมเห็นนะครับมันก็จะมีไหลมีสโตลอนที่เลื้อยได้เร็วมากเลยนะครับการกระจายพันธุ์ของมันส่วนใหญ่ก็จะไปตามข้อป้องที่เลื้อยไปตามดินนี่นะครับซึ่งมันเป็นหญ้าที่มีความแข็งแรงและก็ทนทานมากเลยนะครับเพื่อนๆ การขยายพันธุ์หญ้าพันธุ์นี้ส่วนมากก็จะทำการ verticut ซอยหญ้าออกไปหว่านบนทรายแล้วก็ทำการเลี้ยง grow in ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนหญ้าก็ มีการเจริญเติบโตเต็มพื้นที่แล้วนะครับ แต่จะมีหญ้าเบอร์มิวดาอีกกลุ่มหนึ่งที่นำมาใช้ทำหญ้ากรีนในสนามกอล์ฟนะครับ เพราะว่าหญ้ากรีนต้องมีใบที่เล็กข้อป้องสั้นและก็ทำ speed กรีนได้เร็วนะครับหญ้ากลุ่มนี้ส่วนมากก็จะเป็นหญ้าที่มีการปรับปรุงพันธุ์มานะครับเป็นหญ้าเฉพาะทางส่วนมากจะไม่มีดอกนะครับส่วนมากจะเป็นหมันนะครับเพื่อนๆการขยายพันธุ์ของหญ้ากรีนส่วนมากเลยต้องซอย verticut เอาข้อป้องไปหว่านบนกรีนนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆในการจำแนกหญ้าทั้งสามกลุ่มนี้เราก็สามารถจำแนกได้ง่ายๆด้วยการดูช่อดอกนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นหญ้าพวกซอยเซียหญ้าพาสพาลัมหรือว่าหญ้ากลุ่มเบอร์มิวดาก็จะมีช่อดอกที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ลองกลับไปเช็คสนามหญ้าบ้านเพื่อนๆดูนะครับว่าช่อดอกของหญ้าบ้านเพื่อนๆมีอาการที่แปลกไปจากนี้หรือไม่หรือว่าถ้าไม่แน่ใจก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกับผมที่ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ Sarawut turf care นักดูแลสนามหญ้าครับ